ตัน
นิทานค่ะนิทาน
ตัน
แล้วคนนี้ชื่ออะไร อันดา
อา
อันดา
นา
อันดาดูอันดาทำหน้าสิ ใช่ไหมคนนี้อันดาปะ
นา
แล้วคนนี้
นา
คนนี้กระโปรงแดงนี่ใคร
นา
คนนี้ชื่อนิทาน
ตัน
คนนี้ชื่อมาร์ค แล้วเรียกเลยมาร์ค
ตัน
คนนี้ชื่อมาร์คลูกไม่ใช่นิทานละ คนนี้เสื้อสีขาวชื่อมาร์ค
ตัน
มาร์คลูกมาร์ค
ตัน
นิทานเหรอ โอเค นิทาน
ตัน
นี่สันสันกินอะไรอ่ะ นม milk ใช่ปะ <laughs> สันสันดูอะไรดูปลาวินี่ปู ปูยักษ์ อี นี่ใคร นี่พี่คอปใช่ปะ
ครับ
พี่ก๊อป ใช่ไหม พี่คอปปะ
ครับ
นี่สันสันถ่ายรูปกับใคร นี่ใคร นี่ใคร คนนี้ใคร หมาม่าไง <laughs> อันนี้ใคร ตอบดิ ใคร นี่ใคร อุ้ยดูปลาเยอะแยะเลย นี่ใครเนี่ย คนนี้ใคร พี่คอปใช่ปะ
ครับ